เอฟ ซี คนไหนที่ติดตามได้ทั้งความรู้ได้ทุกอย่าง ถือว่าทำบุญไปด้วยแล้วก็ได้ของไปลอง อยากให้ไปลอง มานั่งเม้นอยู่มันก็ไม่หมานหรอกค่ะ ถ้าไม่ลองอะไรเลย ไม่ลองเปลี่ยนแปลงในชีวิตเลย มันหมานยากนะคะ ใครที่หมานอยู่แล้วก็หมานยิ่งยิ่งขึ้นไป ใครที่ไม่เคยหมาน ก็น่าจะลองดู บอกไว้ก่อนนะคะ ซื้อเลขหมดเยอะกว่านี้ยังทุ่ม ทุ่มมาทั้งชีวิตแล้ว ได้บ้านสักหลังหรือยัง ซื้อเลขได้บ้านสักหลังหรือยัง และการหอบกีไปคอนโดผู้ชายนี่ หอบมิจิไปคอนโดผู้ชายนี่ หอบไปกี่ชาติแล้ว กี่ครั้งแล้วที่เขาทักเราตอนกลางคืน คิดถึงจัง ตัวเองเขาไม่สบาย กี่ครั้งแล้วที่คุณรีบแต่งหน้าอาบน้ำ ล้างกีคุณ ล้างมิจิคุณ แล้ววิ่งไปหาเขาที่คอนโด กี่ครั้งแล้วที่คุณให้ผู้ชายยืมเงิน กี่ครั้งแล้วที่คุณทุ่ม ทุ่มทุกสิ่งทุกอย่าง ขายบ้านขายรถไปค้ำประกันเขา กี่ครั้งแล้ว ที่คุณทิ้งเก๊กกิ๊กร้อยแปดทุกคนทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียว กี่ครั้งแล้ว กี่ครั้งแล้วที่คุณต้องเป็นตัวละครลับ คุณเป็นเมียน้อยเขาเปย์คุณไหม คุณเป็นกิ๊กเขาเปย์คุณไหม กี่ครั้งแล้วคะ เว้าอยู่นี่นี่ อยากให้ไปลองเบิง ติดตามกันมาเนี่ยจะบ่เชื่อข่อยจะไปเชื่อผู้ใด ถ้าบอกว่าสายขาวก็คือสายขาว อันนี้สายขาว แล้วก็เอาไปลองซะ แล้วต่อไปนะคะ นับจากเดือนหน้าจะไม่แถมสูตรเด็ดแล้วนะคะ บอกไว้ก่อน อย่ามาถามหา จะไม่แถมแล้วนะคะ บอกไว้เลย นอกจากคุณจะเคยเป็นลูกค้าเก่า แล้วคุณจะได้สูตรใหม่ เพราะสูตรใหม่จะออกแล้ว คนที่มาใหม่หลังจากเดือนหน้าไม่ได้สูตรเหล่านี้แล้วก็ไม่ได้สูตรใหม่แล้ว นอกจากคุณเป็นลูกค้าเก่าที่เคยมีประวัติการสั่งซื้อมาก่อน คุณถึงจะได้สูตรใหม่แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆ เราจะทำแบบนี้นะคะ เพื่อให้ได้สูตรใหม่ในการปรนนิบัติที่ทันสมัยแล้วก็ทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ เราต้องมีสูตรใหม่ๆมาจับผู้ชาย มาให้เขาเนี่ยรักเรา มาปรนนิบัติเขา เพราะผู้ชายเขาเปลี่ยนไปตลอดเหมือนกัน ดังนั้นไปก็จะออกสูตรใหม่ให้ที่ไปใช้ล่าสุดในการเจรจาพูดคุยกับผู้ชาย ดังนั้นคนที่มีประวัติเก่าถึงจะได้สูตรใหม่ และลูกค้าใหม่จะไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ หลังจากเดือนหน้านะคะ นับจากเดือนหน้าเป็นต้นไปไม่มีสูตรแล้ว เพราะว่าขี้ข้านโตน้อยแต่แม่ส่งมาทางอีเมลได้บอกขี้เกียจคุยด้วยค่ะ มันเสียเวลา แล้วอีกอย่างของก็ดีอยู่ด้วย แล้วก็อยากให้ใช้ของอย่างเดียว ไม่อยากให้มานั่ง ขอแต่สูตรอะไรวุ่นวาย คือของนี่มันก็คุ้มแล้ว ไปเอาเงินแสนเงินล้านได้แล้ว โอเค เชิญค่ะ ถ้าต้องการก็คือรีบรีบ ซี เอฟ เพื่อที่จะเป็นลูกค้าเก่า ถ้าคุณมีฐานและมีข้อมูลในการสั่งซื้อมาก่อน รอบหน้าคุยกันง่ายขึ้นค่ะ ขอสงวนลิขสิทธิ์ให้ลูกค้าเก่านะคะ